ปัจจัยเท่านั้นที่น็อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้พี่ได้โบยบินบินทาบาทแล้วมันฟินฟินฟินได้ปะ
สวัสดีครับ
มองหาย
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ผู้เล่นใหม่เข้าวันแรกต้องโกนหัวบวชพระ
ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เดินเข้าไปเลยครับเพราะพวกนี้เขาหลอกแดกเงินครับอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขารอบิณฑบาตอยู่ครับเดินเข้าไปเลยครับพี่ชายพี่ชายครับเขาบอกว่าถ้าอยากจีบสาวติดอ่ะต้องแบบว่าทำบุญกับพระสององค์นี้ทำบุญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นเลขมงคล
ใช่แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด้วยสาธุเก้าเก้า
หลวงพี่จะสอนคำคำหนึ่งเวลาบอกคนดีอ่ะชอบแก้ไขคนอย่างเราไงที่ชอบเธอ
เฮ้ยหลวงพี่อะไรวะเนี่ย
พี่สาวเรานะครับนี่พระชอบแต่อ่างผู้หญิงครับ
ผมยืนกันไว้ให้ผมยืนกันไว้ให้ก่อน หลวงพี่ไปขอบิณฑบาตแถวเลเบลดิ
โดนแทงเอาดิ
ไปไหมหลวงพี่
โยมจะหลอกเราไปโดนแทงหรือเปล่า
ผมจะแทงใครอะหลวงพี่
มึงไม่แทงแต่คนอื่นแทงกู
ผมชอบตีหลวงพี่
นั่นไงมึงจะตีไอ้เหี้ยดูมันตึงไม้เบส
คือโยมอ่ะอาจจะไม่ทำอาตมาแต่คนอื่นอ่ะไม่แน่
ไม่อยู่กับพวกผมใครจะมาอะไรอ่ะ
นี่เราอยู่กับแก๊งใหญ่แล้วเนี่ยนี่แก๊งอะไรเนี่ยโยมเนี่ย
ไม่มีแก๊งครับพวกผมโดนอุ้ม
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตายเลยครับ
ก็วันนั้นที่ผมทำบุญกับหลวงพี่ไปหลังจากนั้นผมก็โดนเลยไม่รู้พระดีช่วยให้รอดหรือว่าช่วยให้โดนก็ไม่รู้
แล้วโดนแก๊งใหญ่เล่นด้วยนะ
ในเซิร์ฟนี่แก๊งโยมใหญ่สุดไหม
สองคนเนี่ย
พี่มีแก๊งปะล่ะ
มีอยู่สองรูปแค่นี้แหละ
เอาเหมือนกัน
อุ้ยอะไรครับเนี่ย ไอ้โยคี
สวัสดีครับหลวงพี่
เบาคีล่า
ซาอาเมาคีล่าซา คาเจกา โยมมาจากป่าไหนเนี่ยโยม
เออมาจากป่าหิมพานต์
กูว่าการหลักกลางมันเริ่มจะแบบเป็นศูนย์รวมของตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวอาตมาขอไปทำกิจของสงฆ์ก่อนนะสวัสดีพี่ๆน้องที่น่ารักทุกคนอยู่กับผมนู่นเนี่ยครับแล้วก็อยู่กับ
นกกระตั้วซีโอทูผู้ให้ความบันเทิงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอเคคอนเทนต์ในวันนี้เราจะมาทำอะไรฮะนกกระตั้วฮะ
จะมาทำงานผิดกฎหมายครับ
อย่าเรียกว่างานผิดกฎหมายนะเขาเรียกว่ารวบรวมปูนรวบรวมสายไฟไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ให้กับประเทศนี้
ใช่อันนี้พี่คนจกนะเดี๋ยวผมเป็นคนคอยขับให้
เอาจริงเหรอ เอ้ยยังจบไม่ได้สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวไปลองกองดูก่อน
กองต้องกองต้องกองต้องกอง
กองดูกอง แปดนาทีสิบนาทีโอต้องรอก่อนนะหลวงพี่โอแผงเราจะเป็นไงบ้างครับตอนนี้เหลือสองนาทีเราจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวถ้าตำรวจมาเนี่ยผมจะขับตรงไปก่อนแล้วขึ้นสะพานแล้วก็เดี๋ยวก็โดนใหญ่เขาเรียกว่าเออตรงนี้มีรูหนูรู้ยัง
ยังไม่เคยจกปูเลยฮะนี่คือครั้งแรก
มันเหมือนออดิชั่นนะเพราะมันถึงจะถึงขีดก็กด E กด E กด E อ่ะ
อ๋อโอเคถ้าเรากดพลาดอ่ะ
ป้าก็รีเจ็คตำรวจก็มาอยู่ดีก็โดนสุ่มเสี่ยงไงโดนไม่กี่นาทีเปิดพอเดี๋ยวพอตามรอ
พี่แต่พอมาโอเคกดไป คุณไม่มีเอ้าไม่มีบัตรดำอ่ะ
อ๋อไม่สามารถขโมยได้คุณไม่มี
อ๋อเราต้องไปซื้อบัตรกันดำที่ไหนอ่ะ
ผมว่าต้องไปครับ
โอ้โหจริงปะเนี่ยทำคอนเทนต์ไม่ได้นะเอ้ยร้านค้ามีเปล่าโทรถามไอ้หนุ่มโตเกียวได้ไหม
โทรถามดิ
ไอ้หนุ่มโตเกียว
ครับหลวงพี่
บัตรงานดำมันต้องทำยังไงอ่ะ
เหรียญฟาร์มสิบเหรียญหลวงพี่มีเปล่า
เออไม่น่ามีอ่ะ
อ่าหลวงพี่มามาที่ผมเลเบลมาที่เก็บกระท่อม
ขอบคุณครับโยมโตเกียวบอกว่าใช้เหรียญอะไรนะสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้วไปที่เลเบลเดี๋ยวโยมเขาค้ามให้
ไอเด็กคนนี้แม่งสนับสนุนให้พระผิดศีลผิดธรรม
โยมโยมโตเกียว
ครับหลวงพี่
ตอนนี้อยู่เลเบลแล้ว
อ้าวถ้าผมไปที่เลเบลใช่ไหม
แล้วโยมอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ที่เก็บกระท่อมที่เป็นรูปใบกัญชา
โอเคหลวงพี่ไป
อ๋อเจอแล้ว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 อยู่ข้างบน
อ๋อโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ประกาศเคอร์ฟิวแหละอยากไปดูวันนั้นเขามีเหตุเลย
โอ้ยอย่าพึ่งเลย
อุ้ยเอ้า
อะไร
เอ้า
เอ้า ลูกพี่
เพราะว่าอยู่ได้ยินเสียงตึงตึงตึงอยู่เรื่อยยี่สิบสามเอง
ปะโถเอ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวนี่โอโตเกียวเนี่ย
ใช่ใช่
อ้าวโอ้โหตอนแรกนึกว่าถือไม้มาอาตมาก็กลัว
ผมเห็นรถคนอื่นผมไปถือมาก่อน
อ๋อโอเค
คนละอันใช่ไหม
ได้ใช่ไหมขอเอาไปทำคอนเทนต์หน่อยฮะ
มันใช้คนละสิบอันอ่ะหลวงพี่ไปที่เลเวลแล้วโต๊ะคราฟนะเขียนบัตรงานดำหลวงพี่ก็ไปคราฟเลย
ติดเลยใช่ไหมรอบเดียวติดเลย
ติดเลยติดเลยติดเลย
ขอบคุณโยมมากๆนะโอ้ใจดีจังเลยโยมโตเกียวสุดยอดไปเลย
ให้มายี่สิบอันเหรอ
ให้มายี่สิบอันคนละอัน
เออผมไปนอนโรงพยาบาลแป๊บนึง
โอเคโอเคนั้นเราเป็นนอนโรงพยาบาลเดี๋ยวเซตอะไรให้เรียบร้อยก่อน
สามร้อย
โอเคทำไมหลวงพี่ไปนอนข้างล่างอ่ะทำไมไม่นอนบนเตียงอ่ะ
บ้าเอ้ยสามร้อยผมมีเคสกันอยู่แทงกันยับเลยไหมแล้วก็หมอไปรับเคสศพมาข้างบนตายกันยับเลยข้างบน
จริงเหรอ
ผมผมต้องนอนมามาเรียบรับพงรับพรก่อนไหมล่ะก่อนที่จะไปตีขอให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดของ
ใครเขาสวดอะไรวะ
เองเอาอันนี้ไปขุนแผนแคล้วคลาดปลอดภัย
นะลันจวนปวนจิตนะลันจวนปวนใจนะลันจวนหลงไหลร้องไห้หาแต่ครู
ขอให้โยมไปดูนะครับแล้วโยมชนะนะมหาอุดฟันแทงไม่เข้าโยม
ถ้าเป็นงั้นคงดี
สาธุสาธุ
อ่ะขอให้ชนะขอให้ชนะมีพรมีพรเอาพรไหมโยม
เอาครับเอาครับเอาครับ
หลวงพี่โอจัดไป
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสี
ไปครับ
คนรักคนเมต
ขอให้รักขอให้มีคนเมตตาขอให้ฟันแทงไม่เข้าขอให้ชนะนะโยม
เอาครับครับ
อภิวาทนาสีเดสเนจังพุทธาปจาริโนจัตตาโลธรรมาวัฏานติอายุวันโอ้ยลงใจเย็นขอให้อาตมาท่องก่อนทานติอายุวันโนสุขังพระลังขอให้มีความสุขมีความเจริญนะโยม
ครับครับสาธุครับ
มีอะไรอยากจะบริจาคหลวงพี่หน่อยไหม
เอ็งเอ็งเลขอะไรเอาตะกรุด
อร่อยมาก
โอ้โหขอบคุณหลายๆโยม
เอาตะกรุดไป
ขอบุญหน่อยขอบุญหน่อย
ขอบุญโอเคโอเคให้พร
อภิวาทนาสีเรสเนจังพุทธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังพระลังขอให้มีความสุขมีความเจริญนะโยมคิดสิ่งใดสมความปรารถนารักษาคนไข้ก็รักษาด้วยใจอย่ามีอคติกับคนป่วยนะโยม
ครับหลวงพี่เรียกอะไรเงินแบบเห็นถือหม้อมา
อ๋ออันนี้เป็นบาตรนะโยมก็ถ้าโยมมีจิตศรัทธาอยากจะตักบาตรพระสงฆ์ก็ทำได้เลยนะโยม
โยมมาใส่ข้าวหน้าเนื้อมา
โอ้โหขอบคุณหลายๆนะโยม
อายุมันโนสุขังพลังนะโยม
อุ้ย
ขับโตโยต้านะมันฟินฟินฟิน
ไม่นะมันขับปอร์เช่หลวงพี่
ไม่ติดว่าเป็นพระ
ไม่ติดว่าเป็นพระ
โยมใจโยม
มันจะเล่าอย่างเดียว
โตครับบัตรงานดำเหรอ หลวงพี่จะทำงานดำซะแล้ว
น่าจะทั่วไปนะนี่ไง
อ๋อทั่วไปใช่ไหมโอเค
นี่ไงบัตรงานดำ
บัตรงานดำโอเคแล้วก็คราฟเลยใช่ไหมหลวงพี่โอเคได้บัตรงานดำแล้วฮะทุกคนมา
เนี่ย
ได้ทำงานดำแล้วฮะ
จริงๆเราต้องไปฟาร์มแจตู้เซฟด้วยเนี่ยเราจะได้เอาของผิดกฎหมายมาใส่ตู้เซฟได้
อุ้ยกษัตริย์อุ้ยประเทศไหนเนี่ยต้องมีตังต้องรวยแน่ๆเลยกษัตริย์องค์นี้เนี่ย
เต้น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 
เต้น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 
ขอขอรีหน่อยหูเขาดับไม่ยิน
อ๋ออ๋อหูเขาดับโอเค
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
เธอเท่านั้นที่ทำให้ทำให้โบยบินอะไรนะ
หลวงพี่
มีนามว่า
อะไรให้หนูได้ไหมคะจะได้เป็นสิริมงคล
เอ่อโยมอยากได้อะไรล่ะโยม
หลวงพี่มีอะไรคะ
หลวงพี่มีปลักขิกอันหนึ่งอันเบลเลอร์เลยสนใจไหมโยมเอาไปโยมของศักดิ์สิทธิ์อันนี้เก็บไว้อย่าให้ห่างตัวนะ
ไม่ใช่ครับ
มันคือกระดูกสุนัขที่วัดนะโยมเอามาปลุกเสกแล้วเรียบร้อยโยมก็เก็บไว้ว่าแต่มีอะไรจะตักบาตรหลวงพี่ไหม
ใส่บาตรใส่บาตร
โอเคใส่บาตรใส่บาตรโยมใช่
เอาไปเลยหลวงพี่
ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆโยม
เห็นไหมครับเผื่อได้ใช้ในภายภาคหน้า
ในห้าสี่สามสองใจเย็นๆโยมโยมใจเย็นๆ
อุ้ยสักสักที่หลังด้วยชอบไปนี่เลยชอบกินเบียร์ลีโอใช่ไหมเนี่ยสักเสือข้างหลัง
นี่มันเสือร้องไห้ใช่ไหมโยม
ไม่ใช่มันคือแมวใช่มันคือแมวดูดีๆเห็นไหมมันเป็นแมว
อ๋ออยากดูช้างของหลวงพี่ไหม
หลวงพี่ไปเวเฮียนะ
ชวนหมอมากับป๊าป๊ามาดูด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โยมของอย่างนี้มันต้องดูกันสองคนโยม
คือ
โอเคอ้าวเรียกแล้วไปแล้วหลวงพี่ไปเร็ว
ดูช้างพระแล้วไปอันดังอันดังมาแล้วว่าอยากกระโดดอะไรกระทืบเลย
โอ้เขาแกงก็เยอะด้วยมาแล้วฮะมาแล้วลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าบัตรงานดำผมมาแล้วเจอกันหน่อยฮะ
Enter ปึ๊บปึ๊บอะไร S S W A ได้ไว้ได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 ้
กดพลาดนิดเดียวเอง
A D S ได้เว้ยจบสำเร็จ
เดี๋ยวรอในรถนะ
เออมาเว้ย
มาแล้วมาแล้วตัวมาตัว
มาแล้วสีจีวรเหลืองหน่อย
มาตัว
จกนานเลยนะ
โอ้จกนานด้วยตายแล้ว
เฮ้ยไม่ขับผ่านไปว่ะ
เอาเหรอโอ้เยี่ยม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 หรือว่าเขาล้อมตึกไปแล้วหรือเปล่ามาตัว
ไม่ได้ถ้าจับเราต้องเปิดบ่อมาอย่างเดียว
ได้มาอันหนึ่งแล้วใช่ป่ะ
ได้ได้
โอเคโอเคไปต่อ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 จกต่อจกต่อแจ๋วเจ๊
ติดคุกแน่
ไปดูก่อน
ได้ปูนมา
ไปดูก่อน
ได้มาแล้วก็โดนยึดไอ้เหี้ยเลย
หลวงพี่ทำอะไรอ่ะหลวงพี่หลวงพี่ พี่ทำอะไร เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นรถก่อน
เฮ้ยเสียงว่าไกลๆอ่ะ
เออแต่คุณตำรวจไม่มาแฮะ
นี่นั่งนั่งจกนั่งจกแอบจก
ได้เหรอ
ดูกองหลัง
มามามาได้สองกองแล้วเอ้ยกองหลังน่าจะหกนาทีป่ะ
อยากจกติด
อยากจกติด
นี่ไงกดดินี่ได้เนี่ย
โอเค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 
ใจเย็นๆ
ขอซ้อมก่อนซ้อม
สติ
W W A S โอเคอันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ ทำไงต่อปึ๊บ D W D เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเค มามา W A D W โอเคได้แล้วเย้ ได้แล้วฮะ โอเค
เฮ้ยตำรวจ
ทำติดสักที
เสียงมาเว้ย
แต่ว่า
เสียงมาเว้ย
แต่ว่า คุณตำรวจ ไกลๆเลยไกลๆเลย
ขอเล่น
ไกลๆเลย
ขอเล่น
โอ้เอ้า
พยาบาลอีกเสียงอีกคันไม่รู้ว่าไม่แน่
โอเคขโมยเรียบร้อยแล้วได้แล้วหนึ่งฮะไปรอที่รถนะ นกกระโตได้ยังพัดตัว
นี่ไงมันกดได้มันกดได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
reload เสร็จ ได้แล้วระดับผมมันชิว
โอ้โหโอเคโอเคคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างก็เป็นการเรียนรู้กันไปพาตัวถึงผมจะพรรษาน้อยแต่ผมก็ร้อยลีลานะครับผม
นี่ระดับผมจกแบบใช้วิชามาไงเดี๋ยว นี่นั่งเก้าอี้จกนะ
โอ้โห
ร้อนลูกหัวสบายใจ
เอาล่ะเรามีปูนไปสร้างวัดสร้างโบสถ์กันแล้ว
ตัดฟ้าตัดฟ้า
โอเคโอเคไปต่อไปต่อเลยจนเราจะโดนจับนี่แหละ